สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ทุกข์ส่วนใหญ่ของปุถุชนเนี่ยคืออะไรวันนี้มาคุยกันนะ ถ้าใครที่สามารถจัดการปัญหาทุกข์ส่วนใหญ่ของปุถุชนเนี่ยได้นะท่านจะมีความทุกข์ที่หายไปเยอะมากเลย นะท่านก็เรียกว่ามีความทุกข์ในส่วนใหญ่ของเรื่องของเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายแทนน่ะซึ่งเป็นเรื่องทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็น ปุถุชนถึงระดับอรหันต์เนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับเกิดแก่เจ็บตายนะหมายถึงว่าเกิดมาแล้วยังไงก็ต้องแก่เจ็บตาย แต่ทุกทางใจของปุถุชนส่วนใหญ่เนี่ยนะแก้ไม่ได้ที่แก้ไม่ได้เพราะมันมีเหตุเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ คือทุกส่วนใหญ่ของปุถุชนคืออะไรครับการหลงตัวตนไอ้ความหลงตัวตนไอ้ความหลงขันธ์ห้าเนี่ย คือต้นเหตุสำคัญเลยนะครับเพราะพอมันหลงตัวตนปุ๊บนะจิตที่ประกอบด้วยความฟุ้งซ่านนะจิตที่ประกอบด้วย เรียกราคะโทสะ นะครับมันก็ก่อตัวขึ้นนะประกอบรวมกับความหลงตัวตน นะความยึดติดถือมั่นในขันธ์ห้านั่นแหละตัวนั้นแหละคือตัวสร้างความทุกข์ใหญ่ของปุถุชน ถ้าเราเป็นอริยชนนะครับนับตั้งแต่ขั้นโสดาบันขึ้นไปอ่ะเนื่องจากว่าละสักกายทิฏฐินะศีลพัตตปรามาสแล้วก็วิจิกิจฉาไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นพระโสดาบันนะโสดาบันบุคคลเนี่ยนะก็จะมีการปัดละทำลายความเห็นผิดในความหลงยึดติดในขันธ์ห้าเนี่ย หายไป นะเขาเรียกว่าทำลายสักกายทิฏฐิเนี่ยหายไป เพราะฉะนั้นความฟุ้งซ่านราคะโทสะเนี่ยมันก็เรียกว่ามีตัวที่จะไปเกาะในตัวตนเนี่ยลดน้อยถอยลงนั่นเอง นะนี่คือความต่างนะระหว่างพระอริยบุคคลขั้นต้นโสดาบันกับปุถุชนนะซึ่งยังไม่ได้ละความเห็นผิดนะยังหลงตัวตนมีสักกายทิฏฐิอยู่เต็มๆเลยเนี่ยนะมันเป็นประเด็นอย่างนี้ มันเมื่อปุถุชนนะครับ ดู นะฟังนะได้กลิ่นนะรับรู้สัมผัสแตกต่างนะ แล้วก็มาถึงเรื่องของความนึกคิดเนี่ย มันปุถุชนเมื่อมีความยึดติดถือมั่นอยู่ในขันธ์ห้านะเขาจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะเมื่อประกอบเข้ากับความฟุ้งซ่านนะเขาจะสัมพันธ์กับตัวเขาเองหมดเลย นะจะสัมพันธ์กับตัวเขาเป็นตัวกูของกูนะก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นโดยการยึดติดขันธ์ห้าแบบนี้ นะเช่นเกิดความฟุ้งซ่านนะมีความน้อยอกน้อยใจนะมีความรู้สึกว่าตัวเอง ดีเด่นหรือด้อยกว่าคนอื่นมีการเปรียบเทียบเพราะว่ามันมีตัวตนอยู่ในจิต ยังมีความยึดติดถือมั่นอยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยนะในกายในจิตเนี่ย นะหรือมันประกอบกับความฟุ้งซ่านนะเมื่อมีอารมณ์เข้ามากระทบที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทำให้ชวนคิดไปในทางฟุ้งซ่าน นะไม่ว่าจะเป็นความชอบหรือความชังนะราคะหรือโทสะ นะมันก็จะทำให้ พายุของความฟุ้งซ่านเนี่ยมันพัดเป่าให้นะทั้งราคะและโทสะเนี่ยรุนแรง โดยที่อาศัยนะก็เรียกว่าความเห็นผิดหรือความมีตัวตนนะครับในขันธ์ห้าเนี่ยเป็นที่ตั้งของมันนั่นเองนะก็เรียกว่าเกิดการยึดติดถือมั่นมันนี่คือทุกข์ส่วนใหญ่ของปุถุชน นะมันทุกข์ส่วนใหญ่ปุถุชนเนี่ยต่อให้เราเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถแต่ถ้าเรามีอัตตาตัวตนที่ยังมีความเห็นผิดในความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเนี่ย เราก็หนีความทุกข์แบบนี้ไม่ได้ ต่อให้เราเป็นใหญ่โตระดับไหนนะตำแหน่งการงานสูงส่งขนาดไหน นะครับเป็นผู้นำอะไรก็แล้วแต่ระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ นะถ้าเรายังมีความยึดติดถือมั่นในขันธ์ห้าเมื่อประกอบเข้ากับนะความไม่รู้ความหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเรานะเมื่อประกอบเข้ากับเรื่องของความฟุ้งซ่าน ราคะโทสะนะความชอบความชัง นะความมีตัวตนของจิตดีกว่าเขาเด่นกว่าเขาด้อยกว่าเขาอะไรประมาณนี้นะ เมื่อมันรวมกันแบบบูรณาการอ่ะนึกออกไหมมันก็จะทำงานรวมกัน ก็ทำให้ปุถุชนเนี่ยทุกข์ วิธีการต้องสกัด นะไอการทำงานแบบบูรณาการของความหลงตัวตนนะความฟุ้งซ่านราคะและโทสะเนี่ยก็คือการมีสติ สติเนี่ยจะคอยระงับอกุศลต่างๆเหล่านี้ก็คือเรียกว่าจะคอยละนะตัดทอนกำลังนะของความหลงยึดติดในขันธ์ห้า นะของความฟุ้งซ่านนะของเรื่องของความชอบความชัง นะเพราะว่าโทสะนะครับอย่างเงี้ยมันได้อาหารที่มันพอใจทำให้มันเติบโตขึ้น จากความเกลียดชัง นะจากความไม่ชอบใจ นะครับราคะเนี่ยมันจะได้อาหารเติบโตขึ้นจากความเพลินในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยราคะก็เติบโตขึ้น นะครับความหลงตัวตนเนี่ยว่าขันธ์ห้านะเป็นตัวตนเนี่ยนะก็เพราะว่ามันหลงความเก่งนะความดี นะความที่ว่าตัวเองเก่งตัวเองดีมันมีตัวตนอยู่ เราต้องละมันด้วยการเห็นขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ตัวตน ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันเกิดจากคำว่าสติคำเดียว ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่สติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม สติจะคอยลดทอนอกุศลต่างๆเหล่านี้ความหลงขันธ์ห้าเป็นตัวตน นะความฟุ้งซ่านรำคาญใจ นะความเพลินในราคะ นะความ เขาเรียกว่าเผลอ ในการให้อาหารแก่โทสะ สติเนี่ยจะเป็นตัวระงับนะเนี่ยคำว่าความสำคัญเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกส่วนใหญ่ของปุถุชนเพราะว่าขาดสติไม่มีสติบางคนยิ่งหนักไปใหญ่ ยิ่งทำให้สติเสียไปโดยการเสพของมึนเมานะเสพพวกยาเสพติด ยิ่งสติเสียไปเท่าไหร่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะแค่คนธรรมดาไม่เสพของมึนเมาไม่เสพยาเสพติดเนี่ยความหลงตัวตนความเห็นผิดความมีตัวตนของขันธ์ห้าความฟุ้งซ่านราคะและโทสะก็เล่นงานหนักอยู่แล้ว ยิ่งสติเสียไปนะโดยที่ไปเสพของมึนเมายาเสพติดเนี่ยโอ้โหยิ่งไปแล้ว ยิ่งพังพินาศเร็วนั่นเอง นี่คือสาเหตุนะครับเพราะนั้นเราจะหยุดทุกข์ส่วนใหญ่ของปุถุชนโดยการมีสติ เจริญสติปัฏฐาน4นั่นเอง มันจะช่วยสามารถระงับตัดอกุศลอย่างนี้นะฮะจนกว่า เราจะไปถึงความเป็นสติอัตโนมัติ ก็เรียกว่าไปถึงขั้นบรรลุมรรคผลขั้นต้นเลยครับได้บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมจึงจะสามารถนะครับเรียกว่ามีอัตโนมัตินะของสติเนี่ยที่คอยระงับอกุศลต่างๆเหล่านี้ดีขึ้นกว่าปุถุชนมากเลย ถึงเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ